โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เปิดบริการรักษาผู้ป่วยนอกประมาณ 4,000 ถึง 5,000 รายต่อวัน การให้บริการที่รวดเร็วเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งครับ เรามีห้องยาที่ใช้บริการผู้ป่วยนอกนั้นประจำอยู่ตามตึกต่างๆ เมื่อใดก็ตามที่ยาเหล่านี้ที่สำรองไว้ในแต่ละห้องยามีการขาดแคลนจำเป็นจะต้องมีการไปเบิกยาสำรองในห้องยาต่างๆ หรือในห้องยาสำรอง จำเป็นจะต้องใช้บุคลากรซึ่งมีหน้าที่ประจำอยู่แล้วในแต่ละห้องเดินไปเบิกยาครับทำให้อัตรากำลังอาจจะขาดแคลน ต้องรอคอยยาเสียบุคลากรที่ใช้บริการผู้ป่วยครับ มหาราชนครเชียงใหม่เห็นความสำคัญนี้จึงติดตั้งระบบท่อลมเพื่อใช้ในการส่งยาระหว่างห้องยา เพื่อลดการใช้คนในการเดินรับยามาบริการตามจุดต่างๆ รวมถึงลดอัตราการเสียเวลาของผู้ที่ให้บริการ และผู้ป่วยจะได้รับการดูแลที่คล่องขึ้นครับ ระบบท่อลมส่งยา หรือที่เราเรียกเป็นทางการว่าระบบท่อลมรับส่งสิ่งส่งตรวจ ยาและวัสดุทางการแพทย์ เป็นระบบท่อเดี่ยววิ่งไปกลับ โดยใช้กระสวยเป็นตัวนำสิ่งส่งตรวจหรือยานั้นไปยังจุดหมายปลายทางภายใต้การควบคุมของระบบคอมพิวเตอร์ส่วนกลางครับ ในระบบท่อลมส่งยานั้นจะมี diverter เป็นตัวที่คอยกำหนดทิศทางของการวิ่งของกระสวยไปยังจุดหมายปลายทาง โดยมีเครื่องกำหนดลมเป็นตัวที่สร้างแรงดันและแรงดูดให้กระสวยนั้นวิ่งไป ภายใต้การควบคุมของ Air Switch โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะติดตั้งท่อลมเหล่านี้ โดยภายในโครงการทั้งโครงการมีทั้งหมดถึง 105 สถานี นอกจากจะส่งยาระหว่างห้องยาซึ่งกันและกันแล้ว ยังสามารถส่งยาจากห้องจัดยาห้องนี้ ขึ้นไปยังหอผู้ป่วยทั้งหมดที่มีอยู่ในโรงพยาบาลทั้งนี้เพื่อความรวดเร็วในการให้บริการผู้ป่วยครับ ขั้นตอนการส่งยาง่ายๆด้วยระบบท่อลมมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเภสัชจะต้องตรวจสอบตัวยาก่อนนะครับว่ามีข้อห้ามในการนำส่งโดยท่อลมหรือไม่ จากนั้นเภสัชก็จะโทรนัดหมายกับสถานีห้องยาปลายทางและจัดเตรียมใบโอนยา ก่อนส่งจะต้องตรวจสอบกระสวยซะก่อนนะครับ ว่ากระสวยนั้นไม่มีรอยร้าวรอยแตกและมีความสมบูรณ์ และตะกร้ารับกระสวยจะต้องไม่มีสิ่งกีดขวางครับ ขั้นตอนการส่งกระสวยเจ้าหน้าที่จะทำการกดหมายเลขสถานีปลายทางนะครับ จากนั้นก็จะนำกระสวยไปวางลงบนที่รับกระสวย โดยวางในแนวตั้งนะครับ หากสถานีปลายทางมีความพร้อม ระบบท่อลมก็จะดูดกระสวยขึ้นไปโดยอัตโนมัติครับ สำหรับห้องยาปลายทางนั้น หลังจากที่เภสัชได้รับโทรศัพท์ ก็แจ้งให้ผู้ช่วยเภสัชกรจัดเตรียมยาที่เราจะส่งกลับไปยังต้นทาง ผู้ช่วยเภสัชจะนำยามาให้เภสัชตรวจสอบความถูกต้องเสียก่อน แล้วก็บรรจุยาลงในกระสวยครับ แล้วนำกระสวยวางลงบนแท่งส่ง ส่งต่อไปโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆครับ เพราะระบบก็จะดูดกระสวยกลับไปยังต้นทางโดยอัตโนมัติ การมีท่อลมส่งยาเหล่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการส่งยาไปยังหอผู้ป่วยต่างๆ ลดระยะเวลารอคอย และลดจำนวนบุคลากรที่ต้องเดินไปมาตามตึกต่างๆครับ ณ ปัจจุบันเราได้นำระบบท่อลมส่งยานี้มาใช้ในห้องยาผู้ป่วยใน ห้องยาผู้ป่วยนอกเด็ก และห้องยาผู้ป่วยนอกหมายเลข 16 และภายในสิ้นปีนี้ระบบท่อลมส่งยานี้จะเสร็จสมบูรณ์และสามารถส่งยาไปยังหอผู้ป่วยในตึกต่างๆที่สำคัญในมหาราชนครเชียงใหม่ทำให้ระบบการส่งยาโดยท่อลมนี้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทั่วทั้งองค์กร
ฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ พร้อมที่จะนำระบบส่งยาที่มีประสิทธิภาพรวดเร็ว และมีความปลอดภัยด้วยหัวใจบริการค่ะ